สวัสดีครับสวนสมสิน คลิปนี้ผมจะมาดัดเหล็กโค้งนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เหล็กโค้งบนหลังคานะครับ อพอดีนี้ผมจะทำไอ้ หลังคาไอ้โรงองุ่นนะครับ พอปลูกกลางแจ้งอะสงสารเขาก็จะทำหลังคานะครับ วันนี้จะมาดัดเหล็กให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแป๊บ หกหุ่นนะครับความยาวมันหกเมตรผมตัดออกไป ห้าสิบเซนนะครับก็เป็นห้าเมตรห้าสิบเซนนะครับ เห็นไหมครับย้อนแสง อันนี้ อันนี้ผมดัดเล่นๆดูนะครับมันก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นแป๊บไอ้ คาดแดงนะครับเดี๋ยวผมจะมาดัด อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคาดเหลือง ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับครับคาดเหลือง เอ่อก่อนที่จะดัดเนี่ยผมก็จะวัดก่อนนะครับ วัดจากไอ้ ขอบสุดมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นระยะโค้งนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนอ่า ตรงนี้ก็ จากโน่นมานี่ก็หนึ่งร้อยสามสิบสองเซนนะครับ แล้วก็ตรงกลาง อันนี้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมาลองดัดกันดูนะครับ การดัดของผมเนี่ยจะดัดไอ <laughs> ใช้เหลี่ยมของตัวนี้นะครับ เหลี่ยมตัวนี้กับสองอันนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองดัดให้ดูนะครับ ค่ะ ครับเริ่มโค้งแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ ดัดง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปใช้เครื่องอะไรเยอะครับนี่ เป็นไงครับ อันนี้ขนาดมันยังไม่เท่ากันเป๊ะนะครับเดี๋ยวจะ ค่อยๆแก้งานไปนะครับ นี่ครับผ่านไปไม่นานนะครับดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ผมดัดแค่สามเส้นนะครับจะเอาขึ้นโครงแค่สามแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเอาเป็นไอ เป็นท่อน้ำประปานะครับไอท่อท่อฟ้าเพราะว่าเหล็กเนี่ยมันมันแพงนะครับ นี่ครับ ตอนแรกดัดไว้หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ดัดเพิ่มอีกสองเส้น ความโค้งก็ ก็ไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าใกล้เคียงกันเห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่จะทำโรงเรือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ